เฮ็ดหยังไงน่ะ
โอ้ยล้างตุ้มใส่ตุ้ม
ตุ้มปลาบ่
ตุ้มปลาตุ้มกบยังก็ใส่
ถืออยู่บ่
มันไม่กบหรือว่าจะบุถือ
บ่ได้กบ
ได้แต่ปลา
ได้แต่ปลาเค็งพี่น้องเลย เพิ่นพามานาแต่เช้าๆ มายามตุ้มเพิ่นว่า
ยามตุ้ม
ปลาลงต้นลงโต้งเพิ่น เพิ่นกำลังเลือกอยู่เนาะ
ได้กินเนี่ย
ปลาซิวปลาเค็งปลาลูก ไล่กับบัวลายพี่น้องเลย มีแต่ปลาลูกทางไอ้หอบัวรอกระปูลายรถน้องเพิ่นก็ชวนออกมาหน้าอย่ามากินกระปูอ่ะ มีแต่ ปลาเค็ง ตัวบักใหญ่ๆ ปูปลาอยู่ให้อยู่หน้าพี่อันนี้เนาะ มีตัวไงบักไงถ้าปลาเค็งปลาลูกเนาะ ของไง
ตายก็มีนะ
บ่ได้ตายมันอันนี้อยู่
ตาย
ถอกน้ำใส่เปลี่ยนน้ำมัน โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อหมู่เพื่อน FC ของสาวพรบัสกุสุพจน์เนาะวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวพรบ้านเฮาอยู่ ทงไห้ทงหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้พาน้องแฝดเพิ่นออกมาเบิ่งข่าวเบิ่งน้ำอยู่ไห้อยู่หน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวพรก็บ่ได้ออกมาให้เวลาเป็นเวลาโล้นนานแล้วพี่น้องเอ้ย กับพามาทางน้องแฝดกะ กำลังสิย่างไปหน้าพี่น้องเลยเนาะ เอารถมาจอดไว้กลางทางนะเพราะว่ารถเข้าไปไม่ได้น้องกะโต้น้องตาตา สวัสดีป้าลุงไงลูก
เห็นน้ำใด
เมื่อมาสวัสดีป้าลุงนะแม่เนี่ย
มันถึง
สวัสดีป้าลุงแน่
สวัสดีป้าลุง
โดยมื้อนี้มายังดูมื้อนี้
มานา
มานานเฮามานาแต่หล่นเนาะลูกเนาะ ไปไปยังยัง อ้าวจื้ออยู่บ่ทางไปหน้าน่ะ
ไปจริง
ไปจื้อกับพ่อแม่ไปเถอะไป
มา อันตราย
ข้ามไปได้บ่พี่ลงมาทางดุมพี่ลงมาทางพี่ ลงมานี่พี่ลงมานี่มักละ
ลงมาน้ำอ้าย
ลงไปทางนอกเพิ่นได้เหรอเนาะ อ้าวนี่กับพาเพิ่นออกมาหน้าพี่น้องเลยเนาะ
ลงมาแล้วแม่
ฮะ
ลงมาแล้ว
ไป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 ย่างลุยรถดูเลย ไปสิ มีแห้งนะพี่น้องเลยน้องแฝดเฮาก็ได้ออกมาให้มาหน้าเพราะว่าผ้าอยู่แต่เฮือนกับอุ้มเอ้าเนาะ
แม่ อะไร
ใช่ลูก
นะ
ใช่ โอ้หน่อไม้บ่อันน่ะ
ลูกออกมาได้
อ้าวผู้น้องขามมาไล่เพิ่นว่า
ให้เขาขำได้
โอ้ยปะฮะ
มันเจอกระปู
มีแต่คนเก่งๆอันนี้เนาะ
กระปูอยู่ตรงนี้
โดย
ตรงนี้เป็นทาง
โอ้ผู้พี่น้องเอ้ย เนงหน่อไม้เนาะนี่กะโอ้ยนี่กะ หน่อไม้ลายขนาดพี่น้องเอ้ยเนงหน่อไม้บงเนาะ แกงหน่อไม้บงนี่ก็แซ่บพอแล้วได้เนี่ยเต้อ
ทำไมมันมีขี้ด้วย
ไปไป
ขี้วัว
ขี้งัว อ๋อพี่น้องเอ้ย สาวพรก็บ่ได้ออกมานาโดนเนาะ มาบัดนี้ก็เขาเจ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วจ้ะผู้เนาะ ผู้เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแน่ก็มี ทางหน้าสาวพรใกล้ๆเลยพี่น้องเอ้ย ออกมาโซกกันก่อนเนาะ ก็แต่แล้วเขาแล้วน้ำยังบ่ได้มาใกล้ให้ใกล้หน้าสาวพรกะ โอ้ ทางนั้นเพิ่นก็เกี่ยวแล้วงมอยู่เนาะทางหน้าบ่าวดีเพิ่นเนาะ
สามี สามี แล้ว
เฮ้ย
สามี สามี
<laughs> พื้นพี่น้องก็ได้มาให้มานะพาอยู่ที่เพื่อน เขาก็งามงามพี่น้องเลย โอ้ ออกมากเมื่อได้เนาะเดืองฮือเฮ้อได้ ผู้เกี่ยวน้ำแน่ก็มีเลยพี่น้องเลย ป๊าด บ่ได้ออกมาตรงไหนตรงนั้นละเป็นเวลาลนขนาดพี่น้องเลย มาวันนี้บัดชุกไว้เลยเนาะ น้องตาต้าน้องตาต้า คือมาถามแม่แน่ลูก ถามแม่เนี่ยก็เฮ้ย ผักขะแยงกะงามขนาด เฮ้ย โอ้ทางอ้ายเพิ่นก็เอิ้นใช้อยู่เถียงเพิ่นเนาะ โอ้โห เพิ่นก็กวกน้องแฝดเนาะ ดีใจพี่น้องเลย แต่ว่าพื้นมามาหน้านี่อยากมาจะจ้อย ถามแม่เด้ ทุกไปแล้วเขานำกันเนาะ บางคนก็เขางั้นเขาโล วันนี้ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเลย มาเลาะเบิ่งเขานำนี่แหละ ตาตา อ้าตา แม่นอยู่ว่าเถียงหน้าเฮาวันนี้ ย่างงบมาบ่อยากถามแม่ มาหากินก้ามปูโค้งไอ้หอมก่อนเนาะหำ ไอ้หอมมาก้ามปูโค้งหลายหลายว่ะ เอามาสู่น้องกินเด้อบัดนี้เด้อ <coughs> ป้าตะ เข่างามอีดีพี่น้องเอ้ย นี่คือเข่าหน้าสะพอนเนาะ งามบ่เว้าเรื่องงามพวงยาวตู้นต้นอยู่
มาอย่างไร
มาไง มา
จนล่มหมดพี่น้องเอ้ย
เราก็เห็นมา
พาขึ้นเด้อมั้งไง มาทางป่าเพิ่นกับจักเฮ็ดไปชัง
ปลา
เลือกยังป่านี่
ปลา
สบายดีเด้อเฮ้ย
ไปดิ
โอเค
คอยขึ้นเด้อลูกเด้อ
เลือกปลาลงต้นมันถึงอ่ะ
ป่าลงต้นลงโต้งเพิ่น เพิ่นกำลังเลือกอยู่เนาะ
ได้กินเนี่ย
ปลาชิวปลาเค็งปลาลูก ไล่กับบัวลายพี่น้องเลย มีแต่ปลาลูก มันตายเลยเนาะ มากับพอดีพ่อป้าเพิ่นเลือกปูเลือกปลา ทางนี้กับปูก้ามโค้งหนึ่งอันนี้ ทางไอ้หอบ่รอกับปูลายรถน้องเพิ่นก็ชวนออกมาหน้าอย่ามากินกับปูอ่ะ มีแต่ตัวแม่ไข่ กำบังเงี้ยไง ข้าวกะก็สิพ่อเกี่ยวแล้วเนาะ โอ้ โห งามงามเลยพี่น้องเอ้ยข้าวนี่ ข้าวอยู่เตี้ยมุมบ่ พวงยาวเอาตู้อันต้นอยู่พว บางทงกับเกี่ยวน้ำแน่ก็มีเลยโอ้
แป้งมันไอ้นั่น
กวบยังจะอันนี้เนาะ
มันมีลูกระเบิดนะ
ปลาคือกันบ่อันนี้เบิ่ง
แม่
โอ้ มันยังว่าบดคุยคุยคุยเขาคือบ่เห็นโตมัน
ปลา ปลา
ปลาบ่ลูกคุณน่ะ ปลาลุงผู้ปลากับผู้ ไทยน้ำปลาบ่
ทำอะไรนั่นนะ
กำลังถ่ายน้ำปูน้ำปลาอยู่พี่น้องเลย อ๋อ
ต่อทำไม
ปลาเค็ง ตัวบักใหญ่ๆ ปูปลาอยู่ให้อยู่หน้าพี่อันนี้เนาะ ตายตายตาย อันน้ำเองนี่ได้ปลายังอยู่น้ำเองนี่ ปลาเค็งคือกัน นี่ผลหาเมมาแล้วไล่ว่าตุ่มแล้วนี่ พยายามตุ่ม
ถอด
นี่แต่ปลาเค็งพี่น้องเลย โอ้ มีตัวไงว่าไงถ้าปลาเข่งปลาลูกเนาะ
มันเขาตกเขาตก
ของไง
คนกัน มันตายก็มีนะ
บ่ได้ตายมันอันนี้
ตาย
ถอกน้ำใส่เปลี่ยนน้ำมัน เงาเลยนะ คางปนกันด้วยเถอะเนาะ
ปลาโบราณแล้ว
ไปเบิ่งแม่ก่อนเนาะ ใหญ่เบิดแล้วบ่อ้าตะ มื้อนี้ก็แหลดจังปางเหรอ เฮ้ย ไม่ เด้แดดพี่น้องเอ้ยว่ามีฟ้าว่ามีฝนในวันนี้ ทั้งฟ้าก็บ่ไงแหลดจังปางเนาะเรียบไปทางใดกะ แม่ก็ห้องแอกแอกยังบ่ได้หักกินทางใด มาเบิ่งแม่ก่อน นี่แม่หน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่4 โตพี่น้องเอ้ย5 โตเนาะ คอกเพิ่นกับพี่พังไปเลยพวก แบกกับปล่อยไป ตามธรรมชาติมันเนาะบ่ได้คอยเลี้ยงดูมันหรอก ขอกแหวกกับเพบ่ได้จ้ะ บ่ได้มาแปลงมาหยังมันอยู่ แอะ แอะ สอง แม่หาโตเนาะแม่สาม ทึกสอง ออกมาให้มาหน้ากะบรรยากาศกับโล่งๆพี่น้องเลยบ่คืออยู่เฮือนอยู่ชาเนาะอยู่เฮือนอยู่ชาเนาะพบเอ้า ปากลงมาให้มาหน้าโดดบรรยากาศกับโล่งๆเย็นๆเนาะ ก็หน่อไม้หน่อมัน หาบ่มีหน่อไม้แล้วมัน แก่มันหูอันนั้นมันเลยเนาะเอาเห็ดตอกมันเข้ามายังเบิดเลยพวก อันนี้ก็สิเป็นรอบๆสวนให้สวนหน้าพี่น้องเลย พอนก็บ่ได้ออกมาก็ให้ก็หน้าหล่นแน่ค่ะ ไปลำไห้ลำหน้าแล้วก็บ่ได้มาใกล้เลย กับข้าวการ ช้ำมากข้างนอก กับข้าวรีบ โอ้พี่น้องเลย ท้องฟ้าก็งามงามเหมือนเนาะ ท้องฟ้าก็ออกสีฟ้าๆแน่ บริเวณน้ำสวนให้สวนหน้า เปลี่ยนบรรยากาศมือนี่ พาลูกๆออกมาอยู่ทุ่งน้ำไห้น้ำนาก่อนเนาะ มาหอดก็ยังไม่ได้ขึ้นเทียงครับ ขึ้นเทียงก่อน โอ้ย ทั้งน้องเฟดก็เลยขึ้นมาก่อนเลย พากันเห็นอะไรอยู่ก็ทึกลึกล่ามแท้นะฮะ
ผู้สาวทำไม
เทียงก็หกเด้อจ้ะ
เสื้อปาก
ป้าพากันเห็นยังอันนี้ มาเลยชุมมัวใช้กันแล้วแท้อันนี้ฮะ
ได้ไหมได้ดื่มน้ำนะ
ไอหอมไปเบิ่งน้ำยูดูเลย
คนเดียว
สิพอเกี่ยวเพื่อเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวไปทางไหนกัน เรื่องใบไล่เพื่อเลยผู้
มันก็เลื่อนได้มันมี3 คน
ถ้าแม่ก็จักเพิ่นถือช่างมาประดุงบุงป่วยผู้เนาะ เพิ่นได้ยินป้าว่าเพิ่นไปใช้ยามตุ่มบ่ เพิ่นใช้ตุ่มกบจักไล่ดูได้เพิ่นมาเลยทั้งในสวนผู้เนาะ
ไม่ได้ เอ้ยจะเป็นสีแดงก็เป็นสีเขียว
ทั้งแม่ก็จักเพิ่นเฮ็ดไปช่างเนาะงมงมอยู่
<laughs>
เฮ็ดหยังกันน่ะ
โอ้ยล้างตุ้มใส่ตุ้ม
ตุ่มปลาบ่
ตุ้มปลาตุ้มกบ ยังก็ใช่
ถึกอยู่บ่
มันไม่กบหรือว่าจะบุถือ
บ่ได้กบ
ได้แต่ปลา
ได้แต่ปลาเค็งพี่น้องเลย เพิ่นพามานาแต่เช้า มายามตุ่มเพิ่นว่า
ยามตุ้ม
ตุ่มแล้วก็หาหกอันบ่มันหาบ่ถึกเนาะ
มีกบ
มีแต่ปลาแห้ง ถึกแต่ปลาเค็ง กับกระปู บัดหมู่เพิ่นใช้คือไล่แท้เนาะ มันบ่คือกันบ่
มันมีกบ โอ้นี่ได
มันมีกบ
มีแต่กระปูกับโค้งเลย
กระปูก็เอาเมื่อให้หลานกิน หลานมากระปูครับ
มีแต่ปลามีแต่ปลา
<laughs> บ่คือขึ้นเลยเนาะ ขึ้นเบิ่งคงสิถือแก้มใส่กะ
มันมีกบบ่ได้ได้เองวะ
ปลานี่มาใส่ปลานี่นะ มันเข่าว่าคือปลาเฮาเอาใส่บ่
ปลาเอาใส่ให้แล้วหมูมีกบ
เอาใส่บ่โตไปสิบ่
เดี๋ยวประตู
ปลา
ใส่เอียนก็ลักออก
เอ้า ใช่ใช่เอียนน่ะ
อยู่เทียงกู้เลย
บ่ถือแค่ดิ
ถืออยู่มันเข่าอยู่เห็นแต่หัวมันออก
เออ เอามาเฮายามมันช้าโพดจัก
จังเลย
เอียนของเนี้ยมันมื่นเนาะ มันก็บ่อยู่แล้วอ่ะ
เพราะมันขาดมันเน่งขาดได้
<coughs> เอียนตัวใหญ่ เขาก็ยังเขาใกล้สิสุกบ่เลยเนาะ
เออ
จักหน่อยก็เกี่ยวได้นี่ เดืองไว้ไล่บ่ได้ผู้ ปีนี้บัดแห้งมีแต่เขาอันรอห้ามลงนาดอง
ทุกเบิดทำได้เกี่ยวแล้วเบิด
มันเกี่ยวต่อๆกันไปเลยนะปีนี้บ่ได้ถ่ายหยัง เขางั้นโมมี่ปีนี้มีแต่เขารอ เอาท่านกับท่านเอาบ่ท่านก็คือว่าอะไร กำลังเดืองไว้ไล่พี่น้องเลย ออกมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำก่อนวะพ่อเกี่ยวนะบ่ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อสาพรก็ ไปถ่ายทำลงไปเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มกันนี่แหละถ้าสาพรว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสวัสดีเด้อพบกันในคลิปหน้าเนาะ